มาอยู่อะไรตรงนี้มาอยู่อะไรตรงนี้ถามก่อน
เฮ้ย อะไรครับประชุมไงประชุมมาประชุม
มาเอาไม่ part ที่แล้วอยู่โลกมังกรมาอยู่อะไรตรงนี้
นี่ไงแล้วกลับบ้านได้ของพอแล้ว
อ๋อได้ซ่อมแซมครบ8เล่มแล้ว
ไม่ได้เลยเลยไม่มีเหี้ยอะไรเลยเนี่ยไม่มีสักอย่าง ได้แต่ปีกมาเนี่ย
<laughs> ได้ปีกเมื่อกี้อะไร
ได้ปีกมาสาม
เอ้ยเหมือนกันแหละได้3
<chuckles> เฮ้ยแต่เอามาเยอะจังอ่ะ <chuckles>
ไม่ เดี๋ยวซ่อมแซมมีสักเล่มให้เห็นเป็นบุญตาไหม
ไม่มีเลยหนังสือสักเล่มก็ยังไม่มีเลย
โอ้โถชีวิต <laughs> โถชีวิต
อ๋อ คนมันหายากเกินคือแบบ
นั่นดิ
อือ
มึงหายากเกินโอเคมาทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม
ใช่ครับผม
Minecraft กับพี่เฟรมกันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่ง
ใช่ อะไร
คือ part ที่แล้วอย่าไปพูดถึงมันเลย
ฮะ อะไรวะ
มันเป็นอดีตไปแล้วพี่ part ที่
เฮ้ยอย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดเยอะ
มันเป็นอดีตไปแล้วพี่เราทำยังไงมันก็ไม่ได้อะ
<chuckles> อย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดเยอะ
กูช้ำใจโอ้ยเนาะคือแบบทุกคน คือตรงว่าหามตามปราสาทอ่ะกูยังรู้สึกว่ามันหาง่ายกว่าทุกคน
เออ คือไปหาตามรังโจรเหรอมั้งพี่ว่าทีเนี้ย
แล้วแบบ
<chuckles>
ผมว่างั้นแหละจริง
เออถ้าจะหานะ
แล้วโหลดโรแต่ละทีเนี่ยโค
แหลกแหลก
ตรแหลก
เออ
กูไม่รู้จะพูดว่าแหลกยังไงแล้วทุกคนแหลกชิบหายเวลาโหลดโรซึ่งก็เลยว่า
แหลกจะจัด มันไม่ได้แหลกเว้ยมันค้าง <chuckles>
ผมว่าเราไปหาตาม
เออ
ใจเราเนี่ย
เออหาเรื่อยๆดีกว่าไม่ต้องรีบอะไรเยอะเพราะว่าชุดเรามันแตกยากอยู่แล้ว
ไม่แต่มันก็แตกครับผมว่า
อืม เอ้ยคิดไปเองคิดไปเองเราคิดไปเอง
เอ้ยมันไม่คิดเองหรอกมาวันนี้นะครับผมเราก็เลยจะมาวางแผนกันทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีแผนมาเป็นแผนใหม่
อืม เย้ย เฮ้ย
อะไร
เค
ไม่มีเคพี่
กูได้ อาวุธใหม่กูได้อาวุธใหม่
เค คิดเอง
<chuckles> เออ
ไหนอะอยู่ตรงไหนมีปะเนี่ยมีปะเนี่ย
คิดไปเอง เลยเลย
ดูนะ ดูนะอะไร ทำอะไร
เออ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 
ทำอะไร ทำอะไร เว้ยมันตายเลยพี่ ทำอะไร
เออได้ดิ
ทำอะไร เดี๋ยวช่วยไหมเดี๋ยวช่วย
ทำอะไรได้วะ
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เดี๋ยวช่วยพี่เดี๋ยวช่วย
โอ๊ยโอ๊ยเฮ้ยอย่าเชื่อ โอ้มันช่วยซะแบบพินาศเลยให้ตายเถอะ
เดี๋ยวช่วยพี่เดี๋ยวช่วย
แล้วกูโดดไม่ได้ด้วยไม่
วิ่งเร็ว วิ่งไปเร็ว
<chuckles> เฮ้ยมันคืออะไรวะเนี่ยมันคือเนี่ยดูให้หน่อย
มา ไหนดูดิดูดิ
เนี่ยมันคือหมัดเหรอ
โอ้
ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
ได้เป็นหมัดโง่ๆไปอุ๊ย
<chuckles> อ๋อตาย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 
กู ก้มกูก้มกันกูก้มกูก้ม
เออ
กูก้ม
เออตาย
เรียบร้ อยมาเดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมาทำการวางแผนดีกว่าทุกคนคือตอนเนี้ย
โง่ โอเค
ผมมีปัญหาตรงที่ว่าเราไม่สามารถเดินทางไกลๆได้เว้ยพี่เฟรม
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าเวลาเราเดินทางไกลๆใช่ไหมพอเวลาเดินทางไปไกลไกล มันก็ไกลอ่ะ
มันทำไมวะ เออทำไมอ่ะ
ก็ไม่มีอะไรมันก็แค่ไกล
<chuckles> <chuckles> ไม่มันมีเหตุผลน่ะ
ไม่เดี๋ยววันนี้นะครับผมคือตอนนี้บริเวณรอบๆบ้านของเราอะเราได้หานี้ไปเยอะมากเลยเว้ยทุกคน
อ๋อเราตรวจสอบไว้หมดแล้ว
ใช่เราเปิด map ไปไกลแล้วก็เปิด
ใช่
map ไปแบบ
อืม
เยอะมากๆซึ่งตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเราจะทำวิธีไหนที่จะทำให้เราเนี่ย
ใช่ครับทุกคน
ไปดันสถานที่ที่มันแบบไกลมากเป็นแบบโหลด
อ๋อ
world ใหม่ขึ้นมาเลยเพื่อที่เราจะได้ตามหาปราสาทของพวกอัศวินแล้วก็เข้าไปหาจำพวกเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะพี่
เออใช่ใช่ๆพวก
ซ่อมแซม
ซ่อมแซมพวกอะไรอย่างงี้นะครับทุกคน
ใช่ซ่อมแซมนู่นนี่นั่นนู่นแล้วระหว่างทางเนี่ยผมคิดว่าเราก็ควรที่จะล่ามังกรไปด้วยเว้ย
ใช่ทุกคนก็คือตอนเนี้ยเรากำลังจะเดินทางไปที่แบบไกลแสนไกลแล้วเราก็ไม่ได้กลับบ้านมาอีกเลยเพราะว่าลืมพิกัดบ้านใช่ไหม
<laughs> ไม่ขนาดนั้นนะโถ่เอ้ยไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นพี่อันนั้นเวอร์ไปอันนั้นเวอร์ไป
<chuckles> อ้าวเหรอ อ๋อ <chuckles>
แล้วกูเข้ามาในนรกทำไมเนี่ยโอ้ยเวฟเอ้ย
ตอนนี้เราต้องเตรียมของให้พร้อมนะครับพวกอาหารพวกอะไรแบบนี้นะทุกคนนะ
ใช่โดยวันนี้เนี่ยผมพี่เวฟก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะออกจากบ้านไปประมาณสัก10
ใช่เราจะไปแบบยาว
EP กูว่า10 EP ไม่น่าอยู่อะ
กูไม่เชื่อ <chuckles> กูไม่เชื่อ <chuckles> กูไม่เชื่อหรอก <chuckles>
กูว่าไม่น่าจะ10 EP ว่าน่า20
เราต้องเตรียมพวกกล่องพวกอะไรด้วยเปล่ากล่อง Ender กล่องไอ้กล่องอะไรนะกล่องที่มัน
กล่อง Ender ต้องเตรียมแล้วก็มีเป็นอะไรนะไอ้กล่อง
ใช่ กล่องเนี้ย
ไอ้ตัวนั้นอ่ะก็ต้องเตรียมด้วยซึ่งจะต้องเตรียมของเยอะมากไว้ทุกคนเราจะต้องไปคือเราจะใช้ประตูนรกอ่ะ
กล่อง Shulker เออ ใช่ทุกคน
warp ไปที่ไกลแล้วจากที่เราไปที่ไกลแล้วเราจะใช้ที่ไกลตรงนั้นอ่ะล่ามังกรแล้วก็ตามหาเขาเรียกว่า
ใช่ ใช่ล่ามังกรล่าอัศวินล่าทุกอย่าง
ตามหาอะไรนะ
ฮะ
ปราสาทอัศวิน
ตามหาอะไร อ๋อ
คือเราตามหาปราสาทอัศวินแล้วก็
เฮ้ยเวฟเวฟถามหน่อย ไอ้กล่องนี้ของเวฟเปล่า
กล่องไหน
ไอ้ที่อยู่ในกล่องอะไอ้กล่อง Shulker อะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ผมเพิ่งเอาไปใส่
อ๋อตกใจหมดก็เห็นอยู่ปีกอยู่ข้างในนึกว่าซ่อนปีกไว้
<laughs> ไม่อันนั้นมันกล่องผมเพิ่งเอาไปเก็บไว้
โอ้ ตกใจนึกว่าเฮ้ยเราไม่เจอกล่องนี้ตั้งนานหรือว่าอะไรแบบนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตาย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 
ยัง
ตาย
ครับยังครับยังครับยังไม่ตายยังไม่ตาย
ตาย เชียร์กูเชียร์อย่างเดียวตอนเนี้ยเชียร์ให้ตาย <chuckles>
เมื่อกี้เดินลงไปเว้ย
เออเออทำไมวะ
ขุดบล็อกอะไร obsidian ข้างล่างตีนกูร่วงไปจุ่มลาวาเลยใช่ไหม
<laughs>
เกือบไม่รอดเลยฝ่าเอ้ยโถชีวิตแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะทุกคนผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า
เออก็น่ากลัวให้ตายเถอะ เออ หือ
คืออันนี้พี่เว็บต้องขอร้องนะน้องๆบางคนเนี่ยคือเวลาคอมเมนต์คิดไปเองเนี่ยเอาเฉพาะกับพี่ก็พอแล้วนะครับไม่ควรคอมเมนต์คิดไปเองกับเพื่อนๆคนอื่นเนาะเพราะว่าพี่เห็นบางคนที่เขาแบบว่าเขามาพิมพ์ให้ข้อมูลแล้วทีเนี้ยทุกคนแบบว่าไปกวนตีนเขาอ่ะใช่พี่ก็เลยคิดว่ามันไม่เหมาะดีกว่าเราไม่พูดคำนี้กับคนอื่นดีกว่าเนาะ
อะไรวะ อะฮะ โอ้
เอาเฉพาะกับพี่ก็พอแล้วมึงเล่นกับกูเต็มที่เลย
เออ ใช่
เมื่อวาน
ใช่อย่าไปเล่นกับคนอื่นเลยอืม
มีน้องบอกว่าผมนั่งดูคลิปพี่อ่ะ แล้วมันจะมีช็อตหนึ่งที่ผมจะลองโดดจากที่สูงๆใช่ไหม
อะฮะ
แล้วผมไม่กล้าผมคิดว่า ผมน่าจะต้องตายเด็กมันบอกผมนั่งดูอยู่แล้วผมก็คิดว่า พี่ไม่คิดไปเอง
<chuckles>
<laughs> มึงไม่น่าตายหรอกมากเลยบอลเนี่ย เนี่ยซึ่งพี่ว่าต้องบอกไว้ก่อนนะว่าไม่ควรที่จะไปพิมพ์ต่อเพื่อนก็ได้เนาะเอาเฉพาะกับกูเดียวพอละกับพี่เฟรมอะไรอย่างเงี้ยคิดเอง
เนี่ย ไม่ กูงงเลยที่ว่าทักมาเว้ยพี่เฟรมครับ คิดไปเอง อะไร อะไร
<laughs>
<laughs> ไม่กูถามสักอย่างก็ได้สักอย่างพี่เฟรมครับไอพี่เฟรมคิดไปเองตรงนั้นตรงนี้อยู่เฉยเขียนมาพี่เฟรม
แล้วก็อีกอย่างนะพี่อีกอย่างผมต้องขอประกาศไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวตั้งแต่
คิดไปเอง
part นี้แล้วก็ part หน้าผมจะประกาศไว้2 part นะว่า
ไม่นะ
ตั้งแต่วันที่16เป็นต้นไปเนี่ยคือวันที่16เนี่ยผมจะได้รับวัคซีนแล้วพี่
เย้โอ้โหไม่น่าเลย เวฟไม่น่าเลยทุกคนนะ
ยัง ไม่ตายยังไม่ตาย
ยัง อ๋อ <chuckles>
คือผมจะได้รับวัคซีนแล้วเว้ยคือวัคซีนจะต้องมาแล้วเว้ย
เออ เย
คือแบบ
้
<sighs> สบายใจซึ่งผมจะได้ฉีดโมโดนานะทุกคนซึ่ง
เมื่อกี้
วันที่16เนี่ยจะได้ฉีดแล้ว
อิจฉาว่ะอิจฉาจังเลย็อะ <chuckles>
ซึ่งก เราควรดองคลิปไปกี่คลิปดี
แล้วดองสักประมาณ3ไปเลยไปเผื่อป่วยสัก3 วัน
<laughs> เผื่อป่วยทั้ง3 วันเลยมันเฮ้ยพี่เฟรมเราเจอนี่ป่ะพี่เจอไฟแช็กป่ะ
เออ ใช่ดองไปเยอะก็ดี ไปแช็กเหรอบ้านทำเองก็ได้มั้ง
ไฟแช็ก ไม่ไฟแช็กไปโลกมังกรอ่ะ
เออไม่รู้มันทำไง <chuckles>
ไม่ใช่โลกมังกรนรกอ่ะไฟแช็กไปนรกอ่ะ
เอออันนี้พี่ทำไม่เป็นอ่ะ
อ้าวเยี่ยมเลย
มันทำไงวะ มันใช้อะไรบ้างนะฮะผมไม่เคยทำ
เยี่ยมเลย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับทำเป็นก็ได้ครับทำเป็นก็ได้ครับ
ดีดีดีโอเค
มันต้องใช้เป็นลาวาสี่ถังโอเคลาวาสี่ถังเดี๋ยวนะ
มันใช้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่มันใช้ไม่เยอะหรอกสี่ถังมันเยอะตรงไหนวะ
เอาเหรอเออว่ะ
ลาวาสี่ถังแล้วก็
มันใช้เหมือนเยอะมันเหมือนเยอะไง
จะใช้เป็นอ่ะมาผมครับเป็นครับง่ายทุกคนเราเคยครับมาหลายล้านรอบแล้ว
เค
พี่เฟรมเดี๋ยวพี่ไปรวบรวมกล่องนะทั้งหมดเลยนะ
นะ กล่องอะไรกล่องชักเกอร์นะ
กล่อง shulker ของเราเนี่ยเอามาไว้แบบหลายๆกล่องแล้วก็พี่ผมฝากให้พี่เนี่ยไปเอา
ได้ได้
พี่มีนุ่มนวลปะ
นวลพี่ไม่มีอ่ะ
อ๋อโอเคไม่เป็นไรพี่งั้น
ไปเอาอะไรอ่ะจะไปเอาอะไร
ไม่จะให้พี่ไปหยิบเอากล่อง Enderman ไง
อ๋อทุบไอ้ทุบธรรมดาไม่ได้เหรอ
ทุบธรรมดามันก็กระจุยดิมันต้องใช้ไอ้นี่
<chuckles> เออ อ๋อฉันนุ่มนวลในการขุดด้วยจบแล้ว
ชิบหายแล้วทุกคนเรามีทนไฟปะเนี่ยนี่ทนไฟ4กูโดดลงไปได้เลยปะเนี่ย วิ่
ตายซะ
<laughs> อยากโดดอะ <laughs> มีความรู้สึกแบบ โดดไปก็ไม่ตายมั้งอะไร
มีนุ่มนวล5ไอ้นุ่มนวล4ไอ้นุ่มนวล5สิมันก็น่าจะไหวอยู่มั้ง
นุ่มนวล นุ่มนวล5ฮะ
เออ
เดี๋ยว อะไร
ไม่ใช่นุ่มนวลไม่ใช่นุ่มนวลไอ้เบาดุจขนนกเออพูดผิด
คือนุ่มนวล5 อ๋อ
<chuckles> พูดผิดพูดผิด
ถอยถอยถอยอย่ายุ่งครับอย่ายุ่งครับ
เออ เฮ้ยตอนนี้เออไปนี่ก่อนเลย
อย่ายุ่งครับตายนะตายนะเดี๋ยวนะเราต้องเอาใช้อันนี้ทุกคน เราต้องได้ใช้อันนี้แน่นอน
แห ม
มาขอไอ้เดี๋ยวนะ เวลาเรามีทนไฟเนี่ยเวลาเราเหยียบบนไอหินเนี่ยมันไม่เกิดอะไรขึ้นเลยเว้ยพี่ฟิล์ม
อะไรวะ เฮ้ยคิดไปเองใช่หรือเปล่า
พี่เฟรม กูไม่ได้คิดไปเองจริงๆมันไม่เกิดอะไรขึ้นเลย
เออคนดูมันคิดไปเองใช่หรือเปล่าเราอะ
กูแจ่มว่ะ นี่โอเคเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราได้ไฟแซ็กมาแล้วแล้วกูจะกลับยังไงวะเนี่ย
ใช่เหรอวะ
ทางอ๋อ
เอ้ย
แม่ทางมานี่มันเอ้า
แม่มดแม่มด
เดี๋ยวกูมาจากทางไหนอะ
ตายซะ
ทำไมมันดูอ๋อมันดู <laughs> อูทางมึงก็หลอกตามกูเกินมาเดี๋ยวผมว่าเราต้องเตรียมของนะผมสิ่งที่เราต้องเตรียมสำคัญสุดคืออาหารไว้ทุกคน
เออ นี่ โอ้ยอาหารนี่ในบ้านเรามีเยอะอยู่
อาหารนี่ต้องแบบ เพียบพร้อมแล้วก็อาวุธที่เราจะเอาไว้ไปสู้กับมังกรก็ มึงเจอขวานกูแน่กูจะสับมึงให้เละ
เหมือนเดิม เค นี่มึงเน้นขวานเหรอเอ้ยเดี๋ยวดิขวานมันสามารถใส่คมคมได้นะ
เออว่ะ
ใช่ใช่มันสามารถใส่คมคมแล้วมันจะทำให้ตีโคตรแรงแรงแบบชิบหายไปวอด
บ้าเหรอขวานมันใส่ความคมที่ไหนพี่
ได้มันใส่ได้เราไปใส่ดูดิไม่เชื่อ
ขวานนะ
เออขวานมันใส่ได้จริงๆเออขวานมันเป็นเหมือนอาวุธชิ้นหนึ่งเลยเว้ย
อ๋อใช่เหรอ อ๋ออุ้ยแจม
แต่มันไม่สามารถ enchant ได้นะมันไม่สามารถ enchant เป็นความคมได้แต่มันสามารถเอาความคมอะไปใส่ได้
อ๋อความคมใส่ได้แต่ enchant ใส่ไม่ได้
เออ ใช่ใช่ใช่
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วทุกคนแสดงว่า damage ของขวานน่าจะขึ้นได้ประมาณ34
อืมนี่แหละนี่แหละ
35 ประมาณนี้ไม่เกินแต่ว่าขวานแค่นี้ก็โคตรแรงแล้วทุกคน
โอ้โห
damage 30
แรงจัดๆและแรงชิบหายไปป่วงแล้วทุกคน
ฟันทีเดียวเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงนะ
เออ มันบวก damage ฟ้าผ่าเลยนะ
สิ่งที่กูจะเดี๋ยว กูจะทำอะไรอ๋อกูจะเอาอาหารนี่หว่าโอ้ยอาหารในบ้านเรามีเต็มเลยเราดองมาเยอะ
เออ โอเค นี่ เฮ้ยเนี่ยในนั่นน่ะในนั่นน่ะเพียบเลย
ไอ้กล่องซักเกอร์พี่เคลียร์ของเอาหมดยังอ่ะ
เออนี่พี่มีเอาไปคนละสามกล่องพอปะ
ผมอยากได้มากกว่านี้
โอ้ไม่น่าบัว
ไม่ผมมีอยู่ในตัวหนึ่งกล่องว่ะผมเจอเนี่ย
อ๋อโอเค
เราจะย้ายของในนี้นะฮะออกไป
ไม่หรอกไอพี่ไม่ได้ฟาร์มไอตัวซักเกอร์มาเยอะพี่ฟาร์มมาแค่พอดีพอดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่นี้ผมว่ามันก็พอแล้วแหละ นี่ไป
เออพี่ได้มาหกกล่องอะตอนเนี้ย
เรียบร้อยอันนี้กล่องเปล่าใช่ไหม
ใช่เออ
เรียบร้อยเราได้อุปกรณ์แล้วทุกคนต่อไปเดี๋ยวนะเราจะต้องใช้ความคมใช่ไหมเฟรม
เจ เออลองดูลองดูลองดูเผื่อได้
ความคมเหรอความคมมันจะเขียนว่าอะไรวะ
ไม่งั้นไอพี่อาจจะเข้าใจผิดไปเองก็ได้
แหลมคมฮะ
<chuckles> เออได้ลองดูลองดู
อย่าพูดอย่างนี้ใจคอไม่ดี
<chuckles>
ฉกชิง
ลองดู
ฉกชิงสามช่วงของทะเลทน damage แต่นะมันจะเป็นอะไรวะ มัน
อือฮึ
จะเขียนว่าอะไร
มันจะเขียนว่าแหลมคม
แหลมคมใช่ไหม
ใช่แหลมคมเลยแหละ
แหลมคมเดี๋ยวนะ แหลมอ๋อนี่ไงแหลมคมเดี๋ยวเราลอง
เออ
enchant ใส่ดูดิทุกคนมันสามารถทำได้ไหมแหลม
ได้ปะ บอกว่าไม่ได้
โอ้ได้
เอ๊ะเป็นไงเออมันก็ทำเป็นแรงขึ้นไงแล้วก็ตีมังกรเนี่ยทบสองทีสามทีตาย
แหลมคม 5
นั่นแหละ
มันมีแหลมคม6ป่ะ
อุ้ยมันน่าจะยากนะ เราน่าจะต้องใช้หนังสืออันนั้นน่ะแหลมคมหกอ่ะหนังสือเวทมนต์
แหลมคม แหลมคมเหรอแหลมคม แหลมอันนี้อะไรเหยื่อล่อโจมตีศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ทุกคน
เออ ไม่ใช่อันนี้ก็
อันนี้ฉกชิงไม่ใช่ประสิทธิภาพซื่อสัตย์โจมตีศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฉกชิงไม่ใช่โจมตีศักดิ์สิทธิ์อันนี้
จะไป ไปก็น่าจะเจออยู่มั้งเนี่ย อืม
เหมือนจะไม่มีเลยว่ะแหลมคมในเนี้ย
อืมบ้านเรามันไม่ค่อยมีมันหายากนะแหลมคมอะ
ไม่มีเดี๋ยวนะ งั้นเรายัดใส่ดิใช้เลเวลประมาณ5นะครับผมเราสามารถเพิ่ม damage ขวานเนี่ยไปได้ถึง33อ๋อคือ damage แรงคือ3 โอ้กูเก็บไว้ด้วย
เค ทำไมอ่ะ
เอาใส่อย่างอื่น <laughs> เสียดาย เสียดาย
เอ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมกระบองเพชรอ๋อทำไมเผากระบองเพชรไอ้ไกลเป็นกลมๆวะ
อะไร มันน่าเป็นมอชนะใช่ผมคิดว่าน่าจะเป็นมอช
กลมๆนี่มันทำอะไรได้อะ อ๋อ C A
แป๊บนึงนะกูเก็บนี้ไว้ก่อนทุกคนรู้สึกว่า
C
item มัน
A C T
ชักจะมากมายไก่กองเกินไปละ
นี่ ทำอะไรได้อะ
อันนี้เก็บไว้อะไรที่เกี่ยวกับมังกรเราจะเก็บไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ
ทำเป็นบล็อกได้
ส่วนที่เหลือเราก็จะยัดมั่วๆไว้
เอ๊ บล็อกได้บล็อกได้แล้วก็
เรียบร้อยมาพี่เฟรมมันถึงเวลาแล้วพี่เราจะไปหาสถานที่ที่เราจะ
อืม
warp ไปแล้วพี่เฟรม
เฮ้ยเวฟมีขนแกะหรือเปล่าอะ
อะไรนะ
ขนแกะขนแกะ
คนเอาไปทำไม
เออพี่อยากทำของที่ไว้เฝ้าบ้าน
ของที่เอาไว้เฝ้าบ้าน
<chuckles> เออมึงเห็นกูที่บอกบ่นว่ากูจะทำตุ๊กตาหลายพันนะ <chuckles> ยังไม่ได้สักทีเลยเนี่ย
ตุ๊กตา
เออ
ของที่เอาไว้เฝ้าบ้าน
เฮ้ยอะไรอะ
คืออะไร
อ้าวก็แบบตุ๊กตาวางไว้ไงเฝ้าบ้าน
โอ้
เออ
เอาอันนี้เอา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 คุณแกะมานี่เอาคุณแกะมานี่
ทำไมอะ
ขอหน่อยขอหน่อยสองอัน
อะ
คุณแกะ
เดี๋ยวมาเลย
สองคุณแกะเดี๋ยวทำให้ดูตุ๊กตาเดี๋ยวทำให้ดู
เออ เย้ทำเป็นเหรอวะ
คือแบบดูไว้ทุกคนคือแบบไอ้พวกแบบไม่มีมันสมองมาทำมันตุ๊กตา
อืม ไม่ใช่ ใช่เหรอวะ พี่จะทำตุ๊กตา Creeper
โอ้ตุ๊กตา creeper
ใช่ๆเออสีขาวไปไหนหมดวะเนี่ย
เดี๋ยวนะกูจะสร้างตุ๊กตายังไงให้เขาเห็นว่าทุกคน ตุ๊กตาเดี๋ยวนะตุ๊กตาตุ๊กตามาฮะตอนนี้เนี่ยผมเราก็มาอยู่ในงานแข่งสร้างตุ๊กตาระหว่างพี่เวฟกับพี่เฟรม
เฮ้ยนี่แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ทุยจะมาสร้างแข่งอะไรกันตอนนี้เล่าเดี๋ยวนะ
เออ เออ
งาน
อ๋อก็ลองดูไงอยากจะลองสร้างดูอุตส่าห์มันมี mod ไว้ให้
อ๋ออุตส่าห์มี mod ไว้โอเคได้พี่ได้
เออมันอุตส่าห์มี mod ไว้ให้เรา
มาทุกคนกูจะ ผมสร้างนี่อย่ามาก๊อปนะ
เฮ้ยไม่มีก๊อปหรอกโอ้โฮ
อย่ามาก๊อปนะก๊อปไม่เอานะมันดูทุเรศเกินนะ
เฉยให้กูแกะ เฮ้ย
โอเคมาเราสร้างตุ๊กตาแข่งเขาหน่อยทุกคนผมจะ
แก
ออมมือให้พี่เฟรมสักนิดหน่อยแล้วกันนะผมจะไม่นี่เขาเยอะ
ออมือเลยเหรอเอาเต็มที่เลยดีกว่าเดี๋ยวสู้พี่ไม่ไหว
โอ้ยเดี๋ยวช่วยพี่ไม่ไหวมันซัน
เออเดี๋ยวสู้พี่ไม่ไหว เต็มที่ไปเลย
โอ้พระเจ้า
เออ
ใส่ไปที่เดิม
จึบ
ฮะโอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะ
จึบ มีเปล่าวะ
สร้างตุ๊กตาเนี่ยผมเอาไว้เฝ้าบ้านอย่างที่พี่เฟรมเขาบอกนะครับผมมา
นี่ ได้แล้วพี่ได้แล้วเรียบร้อย
คือพี่เฟรมนี่เขาเป็นคนห่วงบ้านนะทุกคน
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ก็ธรรมดาแหละที่เขาแบบว่าจะแบบถ้าเราจะต้องจากบ้านไปไกลเราเลยก็ต้องสร้างอะไรแบบนี้
เออใช่แน่นอน
แป๊บนึงนะ
เออเดี๋ยวๆเดี๋ยวๆวางดีๆวางให้ตรงประตูประตูอยู่ไหนวะเนี่ยอืม อืมเรียบร้อย นี่ได้ยังได้ยัง
เดี๋ยวแล้ว กระดิกแขนได้ด้วยนะ
<chuckles> กูบอกให้สร้างตุ๊กตาเนี่ยกูดูเนี่ยมาดูในบ้านเนี่ยเดินเข้าไปในบ้าน
กระดิกขาได้ด้วยนะ ดูท่าดูท่าอาเจ๊เดี๋ยวกระดิกขากระดิกแขนได้ด้วยนะเดี๋ยว
ดูอะไรวะเนี่ย <chuckles> <laughs>
อาเจ้า
เน่
อาเจ้า
<chuckles> เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
อะไร เนี่ยไปเรื่อยเนี่ยคนอย่างมึงแล้วพี่มันคิดได้ในเรื่องเดียวนี่แหละ
<laughs>
โอ้ เนี่ยดูเดี๋ยวอิจฉาอิจฉา
เออ เนี่ยมึงเดินเข้าไปดูในบ้านมึงเดินเข้าไปดูในบ้านไป
นี่ มีสะดืออันนี้คือสะดือทุกคนนี่สะดือ
จะเจอ เออสะดือแบบกดได้ก็ได้นี่ เออมึงเดินเข้าไปดูในบ้านแล้วมึงจะเจอ
ไหนดูดิอะไรครับอะไรครับอะไรครับดู
เนี่ย เออ ทำแบบอย่างงั้นโอ้โฮน้ำกระโปงไป
อุ้ยเฮียตกใจ กูนึกว่าจะระเบิดอัดหน้าแล้วเมื่อกี้บ้าเอ้ยอ๋อมีตุ๊กตา
<chuckles> เออ เออนี่ไง
creeper
แน่นอน เอาอย่าทุบ <chuckles>
เฮ้ยทุกคนเราจะมาโหวตกันนะฮะชื่อไอ้ตุ๊กตา creeper โง่ๆตัวนี้นะไอ้ตัวเนี้ย
เออมันออกจะน่ารักให้ตายเถอะเออ
ดู ขยับแขนได้ป่ะดู
<chuckles>
ไอ้นี่ขยับแขนได้แขนน้อยเลยนะ มีแบบ
<chuckles>
ดูพี่จะโดดเวลาวิ่งไปใช่ไหมเราจะโดดข้าม
เออ เออ
เอ้าเหี้ยไฟไม่ติด
อ้าวไงอะ
เดี๋ยวครับ
<chuckles>
ไอ้เหี้ย
ก็เป็นตลกดีอะหัวเบ้อเลยเนี่ย
วางมาเล่นอะไรเนี่ยเพอเจอร์
ไปๆๆๆเรามีตุ๊กตาเฝ้าบ้านแล้ว
ไปเรามีตุ๊กตาเขาเฝ้าบ้านแล้วทุกคน
เออเราจะไม่ได้กลับมาอีกนะ
มาสิ่งแรกที่เราต้องทำนะพี่เฟรมนั่นคือเราจะต้องขุดขึ้นไปหรือว่าหาพื้นที่ที่เราเนี่ยจะทำให้เราแบบไปยันโลกอีกโลกหนึ่งของเราได้อีกฝั่งหนึ่งของ world ได้เว้ย
เราจะขึ้นไปข้างบนใช่ไหมตรงที่แบบมี Ender Pearl ใช่ไหม
เราจะขึ้นไปบนนู้นเลยเหรอ
อ้าวไม่รู้ก็นึกว่าจะขึ้นไปข้างบนหรือว่าจะเดินทางไปเรื่อยดีไหม
เราจะไม่ขึ้นไปข้างบนพี่เพราะว่าเราต้องคิดด้วยจังหวะขากลับเราจะกลับยังไง
เอาเวฟเอามังกรไปไหมอะ
เอาไปดิ
กลับไปเอาไป <chuckles> กูไปเอาไปด้วย <chuckles>
<laughs> ดูดิทุกคนไม่เตรียมพร้อมมาเลยเอาไปด้วยดิมังกรน่ะเวลาเราแบบ
อ้าวก็นึกว่าเราจะเดินทางอย่างเดียวไง
เราเดินทางอย่างเดียวแหละแต่ว่าเราต้องเอามังกรเอาไว้ไฟอ่ะพี่เข้าใจปะ
ไม่เลยเหรอ
ถล่มทั้งปราสาทเลยอย่างเงี้ย
โอ้โฮอย่างน้อยอาเอามังกรไปด้วยสักนี่แหละอะ
ความแข็งแกร่งอ่ะความแข็งแกร่ง
เย่
เนี่ยเข้ามาช่วยขุดเอานี่ด้วยแหละหินนรกเนี่ย
<chuckles> ได้อ้าวขุดไปไหมอะ
จะทำเป็นบันได
อ๋อทำเป็นบันไดเหรอโอเค
This is บันไดเราจะไปนะครับผมคือ
ไป รอแป๊บหนึ่ง
ตอนนี้เนี่ยเป้าหมายของพี่เวฟนะครับคือในนรกเนี่ยมันจะ8บล็อกใช่ไหมพี่
เออ8บล็อกอะไร8บล็อกวะ
<laughs> นี่คือรู้ป่ะเนี่ย
ไม่ๆอะไรคือ8บล็อกอยากจะรู้ฮะ
8 1 8บล็อกต่อ1บล็อกในโลกความเป็นจริงไง
อ๋อน่าจะใช่นะครับผมเราก้าวนะครับเรา
คือผมจำไม่ได้นะทุกคนว่ามัน8หรือ7นะซึ่งสิ่งเป้าหมายที่ผมอยากจะไปผมจะไปประมาณสัก10,000บล็อกในโลกนรกอ่ะ
ก้าว อืม เออฮะเอาจริงดิ
<laughs>
พูดจริงดิเฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆไม่เอาล้อเล่นดิ
เอาจริงดิเอาจริง
โอ้ล้อเล่นดิมันบาปนะเว้ยรู้เปล่า
เอากลัวอะไรอ่ะกลัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยจริงจังเปล่าเนี่ย
กลัวอะไรวะเนี่ยกลัวอะไรวะเนี่ย
<chuckles> ไม่ๆกูว่าหมื่นบล็อกอะในโลกนู้นอะยังไกลแล้วนะ10,000บล็อกในนรกอีก <chuckles>
ไม่ไงเราหมื่นบล็อกแบบเราสายตรงพี่เฟรม
อ๋อตรงดิ่งๆยาวๆเลยเฮ้ยแต่จริงๆเราทำอย่างงี้ได้นะเราขี่มังกรแล้วชนไปเรื่อยก็ได้นะ
มันก็โดนลาวาเดี๋ยว เดี๋ยวคิดไปมังกรกูโดนลาวาตายนี่เราไม่มีมังกรไฟ
ก่อนพี่โดนลาวาไม่เป็นไรของพี่อะ โอ้ได้อย่างเงี้ย
มังกรพี่มังกร
เออๆๆกูตกใจ
พี่มังกรไฟปะ
เออมังกรไฟ
งั้นพี่ก็เอามังกรพี่ชนไปเรื่อยๆดิ
เย้แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ว่ะเหี้ยเราได้ประโยชน์แล้วว่ะทุกคน
ไปลุย ลุย เราลุยแล้ว
ตามมาพี่ตามมาตามมา
เออไปทางไหนอะ
เฮ้ยระวังระวังระวังแก๊สระวังแก๊สระวังแก๊ส
ไม่อยู่ไหนอยู่ไหนอะ
เอา
อ๋อๆอยู่เออไหน
นี่กูต่อขนาดนี้ไม่เห็นจริงเหรอเนี่ย
เอออยู่ไหนวะ
แล้วไปไหน
ข้างล่างเปล่า
พี่
ข้างล่างหรือข้างบน อ๋อ
โอ้โถ อยู่ตรงประตูนรกเนี่ย
อ้าวผมก็ไม่บอกกันโอ้โฮมีอ๋อมีซอยตรงข้าม
โอ้โหดู กูว่าทำใหญ่อยู่นะทุกคน
<chuckles>
ไม่เห็นจริงๆเหรอวะไอ้ชิบหาย
ไม่เห็นชื่อแต่แบบไม่เห็นว่ามันอยู่ข้างล่างหรือข้างบนไง
นี่เดี๋ยวเราจะทำทางขึ้นไปแบบนี้แล้วพี่นี่
มันจะไปได้เปล่าวะเนี่ยมังกรเรา
ต่อขึ้นไปเลย คือเราจะเน้นเนี่ยผมให้มันสูง
เออ เน้นสูงอย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่ตอนแรกว่าจะเน้นให้มันสูงที่สุดเท่าที่สูงได้ไปหนึ่งเอาบล็อกไปเดี๋ยวเราจะทำบล็อกไปฝั่งนู้นด้วยพี่ทำบล็อกไป
ว่านะ
เดี๋ยวเราอาจจะทำแบบสะพานแบบว่าเป็นบันไดขั้นบันไดดีๆก็ได้ในอนาคตอ่ะ
อ๋อ
นั่นนะไป อย่างนั้นแหละไปอย่างนั้นแหละ สวยพี่สวยมึงไม่คิดจะขึ้นหรือเลี้ยวอะไรขึ้นไปข้างบนเลยเหรอ
อ้าว ไม่รู้ก็นึกว่าจะตรงดิ่ง
โถ่ไอ้นี่ก็ขุดตรงเดียวเลยนี่ขึ้นมาพี่ขึ้นมา
เออได้ๆๆ
ตามมาอย่าล่วงนะล่วงไม่ช่วยนะล่วงไม่ช่วยนะ
เฮ้ยระดับนี้จะลงจะร่วงอะไรเนี่ยเผื่อทางกลับ
พี่มีบาดูดขนนกเท่าไหร่อ่ะ
มีบาดุกขนนก5
อ๋อเนี่ยเต็มแล้วพี่งั้นเราต้องอยู่ชั้นนี้แล้วแหละแป๊บนึงนะ
โอเคเดี๋ยวพี่เสกมังกรเลยเปล่า
ขุดให้กว้างๆก่อนกว้างๆกว้างๆนี่กว้างๆกว้างๆนี่กว้างๆแป๊บนึง
เสกมังกรได้เปล่า ขุดไปเลยแล้วกัน
นี่กว้าง เฮ้ยแบบ กูถึงว่าแล้วกูตีไม่ได้โอ้นี่แหละพี่เฟรม
เออ โอ๊ย โอ๊ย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 
ลุยเลย
หัวแทบแตก
<laughs> พี่เอามังกรออกก่อนสิจะรีบเอาเข้ามาทำไม
อาโอ๊ยไม่ได้ๆๆ <chuckles>
เอา เก็บก่อนอย่าฝืนดิ ลงไปก่อนนะลงไปก่อนเนี่ยลงไปให้ก่อนเนี่ย
อ๋อๆทำตรงนี้สักหน่อยหนึ่งเออ
อันนี้ก็จะฝืนมุดทะลุเข้าไป
มังกรขุด <chuckles> นี่มันคือการขุดทางใหม่
อ่ะ ลงไปลึกๆเลยลงลึกๆนั่นแหละนั่นแหละเดินเดิน นั่นแหละชนไปเลยชนไปเลยสุดยอดพี่เฟรม
เฮ้ย เฮ้ย โอ๊ยกูทำไมเจ็บจังวะโอ๊ยกูจะตาย ทำไมเป็นเงี้ย
ประกอบกากจังไว้
<chuckles> เราขุดไปเองดีกว่าไหมหรือว่าอะไรดี
มันไปไม่ได้เหรอพี่เฟรมมันไปได้ดิ
ไปไม่ได้เนี่ยมันทำได้แค่นี้ เนี่ยมันได้แค่เนี้ย
อ่ะแล้วจะเดินกลับมาทำไมเนี่ยเดินกลับมาทำไม
อ๋อไหนอะไปทางไหน
พี่มองไม่เห็นเหรอวะ
เออมันมองไม่เห็นอันนี้ไงเจอแล้ว
อ๋อเดี๋ยวเอามังกรมาดิเอามังกรมาดิลอง
ๆอา
มังกรพี่อาจจะไม่มีออยก็ได้เก็บดิเก็บเก็บ๊เก็บ
โอ ยแป๊บหนึ่งๆทิ้งก่อนอืม
เก็บเก็บ
เย็บ
เก็บดิเก็บดิ
เออ <chuckles> เออของพี่อาจจะตัวใหญ่ <chuckles>
พังดิ มึงพังดิ
<chuckles> จริงๆนะเออมันพังไม่ได้หรอก <chuckles>
ว่านะเราควรที่จะต้องขุดไปนั่นแหละพี่
มันพังได้แค่บ้านเราอะ <chuckles> จริงๆนะมันพังได้แค่บ้านเราอะ
<laughs> ผมว่าเรา เอางี้
เออ
พี่ขุดบล็อกฝั่งตรงข้ามผมพี่
เออ
ขุดบล็อกข้ามผมขุดบล็อกนี้
เออได้ๆๆไปอุ๊ยอย่างรัวรัวจัด
มันคือกระบวนการพี่สังเกตในแมปนะ
อะฮะ
เห็นหลุมป่ะเห็นหลุมป่ะ
เออหลุมข้างหน้า
แป๊บจอดก่อน
ทำไมวะทำไมวะ
เบาเสียงฮะเบาเสียง
อ๋อเบาเสียงก็ด
ไประวังนะระวังล่วงนะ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 
ู มันร่วง ร่วงร่วงร่วงเอ๊ะอะไรอะ
อะไร
โบราณสถานนั่นน่ะ
ช่างมันเถอะไปเราไปต่อ
เออนั่นได้เหรอ
เราไปต่อดีกว่าเราไปต่อดีกว่าเราค่อยๆไปค่อยๆไปพี่แล้วเราจะทำยังไงเราเอาน้ำแข็งมาวางในนี้ได้ไหม
ไม่เคยเห็นเลยด้วย เย่ น้ำแข็งมาวางไม่ได้เฮ้ยได้นี่หว่าได้ๆๆๆ
ได้ดิถ้าเป็นน้ำแข็ง โคตรทุเรศอะทุกคนดูดิ
เออ
คือเลนเขาแม่งขุดมาแล้วแทนที่จะต่อเลยอะ
<chuckles>
<laughs> ดูดิดูดิ
เออ
ไปอยู่เลนกู
อะไรที่ไปเคลียร์ทางให้ไปเคลียร์ทางให้ไง
ทุเรศไอ้เชี่ยคนทุเรศเลย แทนที่จะแบ่งกันนะมันอยู่ในเลนกูเฉยเลย
<chuckles> ไม่อยากเคลียร์ทางให้เฉย
ตามมาพี่ตามมา เราไปกี่บล็อก 5,000 ไหม 2,000 หรือ 3,000 ดีไหม
โอ้ยประมาณอ่ะ part เนี้ยเอาให้ได้ไปประมาณ28นาทีไป
28โอ้โหอีก5 นาทีเหรอคุณไปอีก5 นาที
เออมันจะได้เปล่า
ผมกลัวพี่แก๊กพี่พังอะเด็พี่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เริ่มแหลกแล้วว่ะ เฮ้ยพี่แอ๊กพี่อะนะคงทนเท่าไรเนี่ย
ข้างหน้านะข้างหน้านะข้างหน้านะจะจอดนะจะจอดนะจะจอดนะ
8,000 น่ะ ได้ๆๆๆเบรกๆๆๆๆๆเออ
จะจอดนะ
แนวเสาน่ะ
ข้างล่างก็สูงสูงเหมือนกันนะพี่
ถอยเลย
ล่วงไปก็ไปเยี่ยมลมโยมบาลนะพี่นะ
ตายอยู่นะตายอยู่นะตายอยู่นะ
ตายอยู่นะเบาดูคนนักนกข้างไม่ได้ช่วยเอ้ยเบานะเบานะข้างหน้ามีอีกนะ
เออ ผมจะไม่ยิงเออ
เบานะเบานะค่อยๆมาค่อยๆมาพี่ค่อยๆมาค่อยๆโอ้กูเจอตัวอะไรไม่รู้ล่วงไปเมื่อกี้
โอเคไปๆๆๆ <chuckles> ตัวอะไรอะ
ค่อยๆนะ ค่อยๆนะค่อยๆนะเราต้องค่อยๆไปค่อยๆไป
เออตัวอะไร เออ
นี่ได้อยู่ได้อยู่
เราต่อขึ้นมานี่ถ้ากว่าจะต่อขึ้นมาได้ยาก
นี่เวลาเราต่อไปเราต้องมีแบบแผนไว้ทุกคนเราต้องแบบเฮ้ยพี่ข้างหน้ามีนู่นนะข้างหน้ามีนี่นะคือแบบเราต้องแจ้งเตือนตลอดไง
ใช่ โอ้ โอเคเวฟนำไปก่อนเลยพี่ตามอยู่
เอ้ยแต่ปัญหาตอนนี้พี่แอ๊กพี่จะพังเปล่า
ไม่พังของพี่คงทน8,000อะ
ใช่เออ
ก็ pickaxe ไอ้นี่ไง pickaxe ไอ้มังกร
อ๋อเขาทิ้ง pickaxe มังกรเออไอ้เหี้ยตกใจ
หรือว่าอะไรวะ
ไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไร
โอ้
เราจะไปเรื่อยๆพี่
โอ้โฮตกใจ
เราไปเรื่อยๆพี่เราไปเรื่อยๆเลยไปได้พี่เดี๋ยวเรามาดูนะทุกคนว่า
ไปๆตีๆทุบๆๆๆๆๆ
part นี้ part เดียวเราจะไปได้ทั้งหมดกี่บล็อกนะฮะ
เออใช่แล้วก็เราจะคำนวณต่อ
ผมหวังว่า
part หน้า
สัก 3,000 ไหม part นี้สัก 3,000
3,000เนี่ยเหรอแค่
สัก 2,000 ไหม 2,000 ลดให้ 1,000 แพง
เออก็ดีนะตอนนี้มันแค่800เองทุกคน
คนโอ้ยนั่นไง
เป็นไงๆๆ
นั่นไง ชิบหายแล้ว
โอ้หินนี่อีกแล้ว
กูว่า part นี้ 1,500
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรื่อยๆๆเอาน้อยๆพอไม่ต้องเอาไปเยอะมากนะเรื่อยๆเรื่อยๆหรือว่า
กูว่าตอนนี้
ไง
1,500 เอ้ยกูว่า 3,000 กูว่าเอาไอ้ 1,500 อีกแล้ว
เรา เรา ขุดขึ้นไปข้างบนไหม <chuckles> ไม่ๆเราขุดไว้ข้างบนไหม
1,500 อีกรอบแล้ว มาตามมาพี่ตามมาตามมา
เวฟเราขุดขึ้นไปข้างบนเปล่า <chuckles>
ตรงนี้เลยเราได้มาตรงนี้แล้ว
เหลือกไปเนี่ย <chuckles>
ไม่หรอกคือโอ้ยดอมมึงมาเจออะไรเนี่ย
เออ เฮ้ยหินอะไรวะหินบะซอล
คือถ้าเกิดว่าเราขุดอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันจะไกลป่ะพี่
ไกลมากเลยนะ
แต่นี่ก็อย่างน้อยเราเวลาเราเดินในเนี้ยเราเดินแบบประมาณ8 บล็อกเลยนะเว้ย
ใช่ เออเท่ากับเดินข้างนอก8บล็อกอะเออถือว่าดีนะ
เออ 7-8 บล็อกผมไม่แน่ใจนะทุกคนมันอยู่ประมาณนี้แหละ
อืม
คือมันขุดไปเรื่อยๆอยู่แต่ว่าตอนเนี้ย
ตอน
อีก
ตอนเนี้ยตอนไหนกูจะรอดพ้นจากตรงนี้เนี่ย <chuckles> เอออะไรวะ
มาเดินนะมาเดิน ลอง
เฮ้ยเฮ้ยเท่ๆแต่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เชื่อพี่ <chuckles>
ระเบิดรูระเบิดรู
เออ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  เสียงอะไรวะวือวือวืออยู่นั่นน่ะ
โคตรบั๊กเกมอะโคตรบั๊กเกมอะ
เออ
วางมังกรปุ๊บขี่แล้วลง เฮ้ยทำไมกูขี่ไม่ได้เนี่ยมาดึงผมหิวข้าว
ลุยทุกคนลุย ถือได้อยู่ อืมทิ้งของก่อน
เฮ้ยพี่แฟมมาเฮ้ยพี่แฟมชิบหายแล้วพี่ชิบหายแล้วผมติดพี่แฟมพี่แฟมชิบหายแล้วผมติดพี่แฟม no
อยู่ไหนอะ มึงอยู่ไหนมึงขุดดิขุด
no พี่แฟมไม่ no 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 พี่แฟมพี่แฟมพี่แฟมเห็นผมไหมเนี่ยพี่แฟม
ขุด ไม่เห็นอะ
เอ็นโพเอ็น
ไอ้เวฟมึงอยู่ไหนวะ
กูโดนปะเอ้ยเอ็นโพเชี่ยพี่แฟม
อ๋อมึงอยู่ข้างบน เฮ้ยเวฟมึงอยู่ไหน <laughs>
ไอ้ กูไปยังไงวะเนี่ย
เวฟมึงอยู่ไหนอะอยู่ข้างบนเหรอ
เออ
ชิบหายแล้วทุกคน <chuckles> แผนแตก แล้วมังกรมันอยู่ข้างล่าง เนี่ยเราอะดื้อ <chuckles> เราดื้อ เราอยากเราอยากแบบง่ายไงยากกว่าเดิมแล้วทีนี้ทุกคน <chuckles>
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วทุกคน
เฮ้ยมีประตูนรกป่ะมีประตูนรกป่ะตอนเนี้ยออกไปก่อนก็ได้มั้ง
อะไรนะ
ก่อนได้ป่ะประตูนรก
แล้วกูจะลงไปยังไงอะ
เออว่ะปัญหาไอ้ปลายเนี่ยโผล่ลงมาได้ป่ะ
ไม่ได้บ้าไม่เดี๋ยวจะลงไปยังไง
เออเออว่ะทุกคนทำไงดีเนี่ย
เฮ้ยเกือบตายอย่าดีนะกูมีนะโม พี่
เออ เออ
เดี๋ยวผมว่าเราต้องเดินกลับไปก่อนแล้วพี่ผมว่านะ
<chuckles>
เฮ้ยพี่เดินทำทางแบบนี้ผมมองไม่เห็นอะไรเลย
เออไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเนี่ยต้องเดินมาตามมาตามมาตามมา
เร็ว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 เออเร็ว
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
เออ
โอ้โหเอ้ยภาระจริงๆเลยเราเนี่ย <chuckles> เมื่อก่อนมันคงไม่หายหรอกมั้งใช่เปล่า
เออไม่หายหรอกพี่ไม่หายมันนอนอยู่นั่นแหละแล้วเราเดินย้อนกลับไปประมาณสัก500บล็อกเลยให้มันถึง500บล็อกผมวางไอเนี่ยประตูมิติแล้วผมก็วับไปข้างนอกแล้วผมก็เข้ามาใหม่ได้
<chuckles> เพราะมันนอนอยู่นั่นน่ะ เออ แล้วมันก็ไปโผล่ข้างบน <chuckles>
มันไม่โผล่ข้างบนพี่เฟรมพี่ว่ามันเนี่ย
อ๋อ <chuckles>
ไม่โผล่ข้างบนดิ
เออขอให้เป็นอย่างงั้น
มันเป็นอย่างนั้นแหละพี่เอ้ยทำไมพี่ไปไวยังวะรอด้วยดิ
<chuckles> เออรีบมาดิโอ้โฮดูชักช้าเราเนี่ย
เหมือนนำทางเหมือนตาบอดทุกคนตอนนี้
<chuckles>
ไอ้เหี้ยกูเกือบตาย
อะไรเนี่ย เราจะแบบสักปะ1,500ไปพี่1,500 <chuckles> ไม่ถึงครึ่งเลย <chuckles>
อ่ะล้อเล่งนะ
<chuckles> <laughs>
ใครไม่รู้ว่ากูอุตส่าห์หวังดีอ่ะไม่ใช่มาก่อน
<chuckles> <chuckles>
นี่ตรงนี้พอได้ตรงนี้พอได้มั้งพี่ตัวเนี้ย
ได้เถอะ อะไรพอวะ
นี่ดู
ยัง อีกไกลเลย
ไม่ยังไงเราก็ต้องไปไกลอยู่ดี
อ๋อ
คือถ้า
เอาแล้วไม่จะกลับบ้านยังไง
ไม่พี่ถ้าเกิดว่าผมไปตรงนู้นใช่ไหมถ้าเกิดว่าผมไปตรงนู้นผมกลัวประตูมิติที่บ้านเรามันเชื่อมกับประตูมิติข้างบน
ฮะ อ๋อเอาถ้าตรงนี้อ่ะ
ถ้าตรงนี้มันก็จะไปเชื่อมกับอะไรเลยไงเพราะว่ามันจะไกล
อ๋อแสดงว่าก็กลับ
เออ
จะกลับไปบ้านเองว่างั้นเถอะ
โอ้ยเหี้ย
เท่าไหร่วะ
บ้านกูอยู่ไหนอะ
<chuckles> เท่าไหร่วะไปเท่าไหร่วะ
โอ๊ยกูโดนอะไรอะ
เออเดอะพญานาค
เดี๋ยวพี่
<chuckles>
บ้านกูนี่เหรอบ้านกูไม่ใช่ทุกคน บ้านเราอยู่ไหนวะ
เอาเร็วเอาเร็ว
บ้านนะ บ้าน
เอาเร็วพังอีกแล้ว
กูอยู่ไหนวะ ชิบหายแล้วทุกคน บ้านเราโอ้บ้านเราอยู่นี่โอ้โหพี่เฟรม
ไกลปะ
โอเคทุกคนงั้นก็ในคลิปนี้นะผมก็ ก่อนแล้วกัน
ไกลแน่ๆแหละมาทำอย่างเงี้ยไกลแน่ๆแหละ part นี้คงไม่ถึง
เจอ กันใหม่ใน part หน้าแล้วกันนะผม part หน้าโปรเจกต์การเดินทางอันแสนไกลของเราก็ยังจะอยู่ต่อไปโอเคขอบคุณทุกคนมากวันนี้รับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
เริ่มขึ้นอยู่ ไปครับทุกคนนะรอมันกลับบ้านก่อนยืนรอมัน
ไม่ไกลพี่ไม่ไกลไม่ไกล
เฮ้ยคิดไปเอง
เนี่ยตอนบ้านเราอยู่ 2,400 เอ้ย2,800ใช่ไหม
2,800แล้วก็ลบ700
ผมอยู่ 4,200
โอ้ยไม่ไกลไม่ไกล
ไม่ไกล 2,000 บล็อกเอง 2,000 บล็อกใกล้ๆใกล้ๆได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ใช่ใช่ใช่ ใกล้